สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมพรีเมียร์ลีก Boxing Day สำหรับเชลซีนะครับ ผมก็เปิดบ้านเอาชนะคริสตัล พาเลซไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผม ถึงแม้ ดูน้ำเสียงจากผมคือเหมือนกับไม่ไม่ว่าแบบ เอ่อ จะดีใจอะไรมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็อ่ะก็ชนะก็คือชนะนะผม เพราะว่า ถ้าใครได้นั่งดูเกมจริงๆนะครับผมมันรู้สึกน่าเบื่อมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ คือเอาง่ายๆอ่ะผม เป็นครั้งแรกๆเลยนะที่ ผมนั่งดูเต็มเกมเนี่ย ดูสดเนี่ย แล้วแบบมีสมาธิ ดูอย่างอื่นไปด้วยแล้วกัน เออ แบบดูสถิติอะไรระหว่างเกมไปนะครับผม คือทุกครั้งเนี่ยก่อนหน้านี้คือผมจะตั้งใจดูก็ไม่จะไม่จะจะไม่วอกแวกอะไรใช่ไหมตลอด ทั้ง เก้าสิบ นาทีเนี่ย แต่เกมเนี่ย แบบมันมีจังหวะที่แบบที่ชึ่งกันอะทั้งสองทีมมาเล่นกันช้าแล้วแบบ ต่อบอลมีจังหวะ สร้างความฮือฮาเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่า ก็มีถึงสามประตูแล้วกันนะครับผมแล้วก็แต่ละประตูเนี่ยมันก็ สองลูกเนี่ยมันก็เฉียบขาดทั้งคู่นะครับผมอ่าแต่ลูกจุดโทษของ มาดูเอเก้ตามภาพเนี่ยก็ เป็นลูกฟาวล์นะครับผมผู้ตัดสินเป่า ให้จุดโทษในช่วงท้ายเกมเลยนะครับผมนาทีแปดสิบเก้านี่ก็ เป็นชัยชนะที่แบบ คือจับนะครับผมแล้วก็ทุลักทุเลแล้วกันนะครับสภาพนักเตะเชลซี นะครับมันมาสร้างความฮือฮาในช่วงที่เชลซีเปลี่ยนเอามาดูเอเก้ลงมานะครับผมแบบ มันดูฮือฮาดีอะทำให้เรียกเสียงแฟนบอลในสแตมฟอร์ดบริดจ์ให้มีเสียงขึ้นมานะครับผมเออช่วงนั้นแหละนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ โดนคริสตัลพาเลซแบบ บุกขึ้นมาแล้วแบบทำอันตรายได้พอสมควรอ่ะเออมีบ้างได้ลุ้นบ้างนะครับจากลูกยิงของมาเตต้าอะไรเงี้ยที่ยิงแบบต้องต้องออกแรงเซฟอ่ะนะครับผมมีจังหวะต่างๆที่แบบคริสตัลพาเลซลุ้นยิงเชลซีนะครับผมในช่วงครึ่งหลังอ่ะ ครึ่งแรกนะครับรูปเกม อ่าเป็นไปตามแผนทุกๆทีมที่ที่มาเยือนเชลซีคือ หรือทุกเกมที่เชลซีไปเยือนหรือเล่นในบ้านก็ตามนะครับ ทุกทีมเขาจะรู้ไต่เชลซีว่าถ้า บิวอัพเกมจากแดนหลังใช่ไหม หน้าที่ของคุณก็คือไล่บีบสูงไปเลยนะครับเพราะว่าเชลซีการต่อบอลการจ่ายบอลไม่แน่นอน อ่าต้องใช้คำนี้ครับใช้คำว่าไม่แน่นอน แต่เชลซี ทำให้เกมนี้ผ่อนคลายเพราะลูกนำ หนึ่งศูนย์ ของมูดิก นี่คือผมพูดโดยรวมให้เห็นเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะ แล้วก็ใครจะดูย้อนหลังก็ไปดูครับ นี่คือสิ่งที่แบบถอดออกมาไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรมากมายครับ รูปเกมเป็นอย่างนี้เลยครับ คริสตัล พาเลซไล่บีบสูงเลยครับใส่เชลซีแดนบนเลยครับ เพราะเขารู้ว่าเชลซีครองบอล แบบ ไม่ได้แบบ นิ่ง ไม่ได้แบบว่ามีความสามารถในการแกะเพรสเก่งขนาดนั้น มีความลนในตัวอ่าใช้คำนี้ดีกว่าลน อ่าความนิ่งไม่ค่อยมี แล้ววันนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่เป็นบาเดชิลกับทางดีซาซี่ซะด้วย ก็ อาจจะมีลูกที่แบบ ความสดของอายุแต่ลูกความเก๋าอะไรเงี้ย อ่านั่นแหละที่ขาดไปนะครับ เออเก๋าเกมอะไรเงี้ยนะครับผมก็ อ่าแต่ยังดีตรงที่ว่าคริสตัล พาเลซเขาก็ สร้างอันตรายได้น้อยในช่วงครึ่งแรกแต่ว่า ทำให้เชลซีลำบาก จนมาเชลจนเชลซีมาได้ประตูนั่นแหละ จึงทำให้ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงนาทีที่คริสตัล พาเลซตีเสมอนั่นแหละคือเชลซีเนี่ย ครองเกมและเล่นได้ง่ายๆแล้ว แผงแผงการเพรสของคริสตัล พาเลซขยับลงมา ไม่ขึ้นไปบีบสูงเหมือนตอนที่ก่อนเสียประตูในช่วงสิบนาทีแรก ค่อยๆถอยลงมาครับถอยโซนลงมาทุกทีจะดันแดนบนเลย เชลซีได้แต่ต่อบอลบิวอัพอยู่หน้าโกเลย นะครับ แต่ทีนี้พอเชลซีขึ้นนำนะครับผม คริสตัล พาเลซถอยแผงการ pressing ลงมา เอ่อไม่ไม่ไม่บีบไม่ไม่ดันไม่ดันเข้าไปในแดนเชลซีมากเกินไปแล้ว เขามาระมัดระวังนะครับลูก หนึ่งศูนย์ เนี่ยจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยนะครับผมก็คือมาโลกุสโตต้องชมเขา ลูกนี้เนี่ย พลิกหนีแล้วก็ลากขึ้นไปนะครับผมส่งเหมือนจะไม่ดีด้วยซ้ำนะเพราะว่าย้อนหลัง ย้อนหลังน่าจะเป็นอินคุนคูนะครับย้อนหลังไปแล้วก็มูดิกเก็บบอลได้แล้วก็ อ่า พยายาม อ่า พอจ่ายให้อินคุนคูมั้งจ่ายแล้วแบบพยายามจะ จ่ายแล้วติดถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมจำผิดขออภัยแล้วกันเพราะว่า อ่าจำได้เป็นบางส่วนแล้วกันแต่จำจังหวะสำคัญสำคัญก็คือ ตอนบิวอัพขึ้นมาตอนที่จะได้ตอนที่ได้ประตูหนึ่งศูนย์คือต้องชมมาโลกุสโตพลิกลูกนี้สวยมาก พลิกหนีแล้วหลุดมาเปิดพื้นที่เลยครับแล้วก็เปิดไปเหมือนจะเสียนะเพราะว่ามันย้อนหลังแต่ว่านาธานีเอลคลายไปล้มครับไปลื่นเออไปลื่นไม่ใช่ล้มไปลื่น มันเลยบอลมาเข้าทางเชลซีน่าจะเป็นมูดิกนั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ส่งให้เอ็นคุนคูแล้วแบบ จะส่งให้แล้วติดอ่ะแล้วก็ส่งเบิ้ลอีกทีนึงคือกุสโตเขาวิ่งอ้อมหลังอย่างไหนก็ไม่รู้อ่ะวิ่งอ้อมหลังมาเลยนะครับ แล้วก็อ่าเอ็นคุนคูนี่แตะออก แตะออกด้านซ้ายกุสโตเติมขึ้นมาแล้วก็ปาดเข้ามาตรงกลางมูดิกไปรอตรงนั้นแล้วครับเออประมาณนั้นนะครับผม ไปรอแล้วก็ แปเข้าไป นะครับผมสวนตัวทางดีนเฮนเดอร์สันเข้าไปนะครับผมนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เชลซีเล่นสบายนิดนึงไม่ถึงกระทั่งว่าสบายเลยแต่ว่าสบายนิดนึง ไม่ไม่ไม่ทำให้คริสตัลพาเลซมากดดันได้สูงเหมือนตอนสิบนาทีแรก สิบนาทีแรกเห็นได้ชัดครับเชลซียังตั้งเกมไม่ได้เลย ยังไม่ได้อยู่ใน อ่า อะไรอ่ะแบบ อยู่ใน ในเกมของตัวเอง control เกมประมาณนี้ เพราะว่าโดนบีบสูงมากนะครับผมก็ไล่บีบจน ออกบอลลำบากอ่ะ ไกเซโด ก็คอนเนอร์กาลาเกอร์รับบอลยังไงก็โดนบีบอ่ะนั่นแหละ คือทุกทีมถ้าเล่นกับเชลซีผมว่า จะเล่นประมาณนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเชลซีจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงในการบิวอัพ นะครับ อยู่ตรงนั้นเลย นะครับผมก็ หนึ่งศูนย์ ไปนะสลับมิไฮโลมูดิกนะครับลูกนี้แม่เจ้าตัวผายมือหน้าโกเลยครับผายมือหน้าโกของคริสตัลพาเลซนะครับผมยิงเข้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับรูปเกมก็คือ พอคริสตัลพาเลซเนี่ยค่อยๆถอยโซนลงมาทำให้เชลซีแบบ มีพื้นที่ในการครองบอลได้คือกองหลังขึ้นมาดันขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยออกจากกรอบเขตโทษตัวเองขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็แบบส่งกันไปกันมาเล่นกันแบบบางทีก็เม่อเมอกันบ้างส่งแบบหลังเข้าอะไรเงี้ย ถ้าใครเล่นฟุตบอลนะครับผมก็ มันจะมีประโยคที่ว่าเฮ้ยหลังเข้าอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อส่งสัญญาณเตือนเพื่อน ลูกนี้เนี่ยแบบแต่ละแต่ละลูกเนี่ยแต่ละจังหวะเนี่ยมันหวาดเสียวทั้งนั้นเลยนะครับผมส่งมาตรงกลางเนี่ยกลัวเสียบอลตรงกลางตลอดนะครับผมกลัวมากนะครับผม นะก็อยู่ประมาณนี้ครับ ส่งกันไปส่งกันมาแล้วเชลซีพยายามจะทำเกมรุกแต่ก็ ไม่ได้ผลอะไรนะผมเพราะว่ามันก็มีจังหวะนู่นนี่นั่นยิงบ้างอะไรบ้างปะปลายไปแล้วกันนะครับผมว่า คือผมก็ดูจบแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับผมก็ใครอยากจะดูรายละเอียดก็ไปดูในใน full match เต็มเกมได้นะครับทั้ง ใครเป็นสมาชิกของทูก็ดูได้แล้วก็ดูในเว็บไซต์ของเชลซีก็ได้นะครับผมมี full match ให้ดูนะครับก็ไปตามดูกันแล้วกันนะครับแต่ว่าผมพูดให้เข้าใจโดยรวมนะครับผมก็คือประมาณนี้ครับสำหรับสี่สิบห้านาทีแรก จนแล้วจนรอดจนมาเสียประตูครับก็ลูกนี้เนี่ยเคลียร์กันไม่ขาดนะครับผมแล้วก็ จอร์แดนอายิวเปิดไปเสาไกลนะครับผมลูกนี้เนี่ยไกเซโดไม่ตามสุดนะครับผมคือแบบเห็นแล้วแหละโอลิเซ่เติมขึ้นมาแต่ว่าแบบ ตามไม่สุดนะครับผมก็เลย บอลไปถึงโอลิเซ่แล้วก็วอลเล่ด้วยซ้ายเข้าไปเสาแรกนะครับยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลยตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับผมน่าจะจบเกมซะ หนึ่งศูนย์ แต่กลายเป็นว่าก็มาเสียประตูนาทีที่สี่สิบห้าบวกหนึ่งก็คือทดสองนาทีมั้งเออประมาณนี้นะผมก็จะจบเกมอยู่แล้วอ่ะ แต่คือเป็นจังหวะบุกของคริสตัลพาเลซอยู่ไงตอนนั้นแล้วก็ เหมือนลูกเตะมุมหรืออะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็ เคลียร์กันไม่ขาดนะครับผม คือมันเป็นลูกที่เอ่อไม่แน่ใจว่าใครสกัดเอียนแมสเซนเออตัวลอยเลยอะแล้วก็ บอลมันก็ไปเข้าทางจอร์แดนอายิวประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยไว้หน้าตรงนี้แล้วกันนะครับผมเท่าที่ผมจำได้ นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับคือเกมนี้ผมดูอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างมันไม่เลยแบบไม่ค่อยมีสมาธิเพ่งอะไรขนาดนั้นมันไม่เหมือนเกมอื่นๆจริงๆนะครับผม อย่างเกมกับวูฟเนี่ยชัดๆนะครับผมก็ถึงเสียอารมณ์ถึงได้บ่นไปใน AfterTheMatch เกมที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพอเกมนี้ผมก็ดูบ้างมีสมาไม่มีสมาธิอะไรแบบดูจริงๆจังๆขนาดนั้นนะครับผมก็เลยอาจจะข้ามๆไปบ้างแต่ว่าโดยรวมของเกมมันก็ประมาณนี้นะครับผมมันจะ ไม่ต่างจากนี้เลยผมผมให้ผมให้คำมั่นตรงนี้เลยว่าแบบมันไม่ต่างอะไรจากตรงนั้นจริงๆนะครับผม ก็ทดสองนาทีนะในครึ่งแรกก็จบไป เอ่อ เชลซีกับพาเลซก็เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม ครึ่งหลังนะครับผมลงมานะครับผมก็เหมือนเป็นฉากที่ ต่อเนื่องจากครึ่งแรกก็คือพอตีเสมอได้แล้วนะคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ความมั่นใจมาโมเมนตัมเข้ามาฝั่งทางเขานะครับผมก็ ไล่บีบเหมือนเดิมแต่ไม่ไม่หนักเท่าครึ่งแรกนะครึ่งหลังก็มีแบบประมาณว่าให้เชลซีต่อบอลขึ้นมาแล้วก็ตัดเกมแล้วก็สวนกลับนะครับผมก็มีหลายจังหวะนะครับผมมีลูกฟรีคิกบ้างอะไรบ้างนะครับผมทำให้จอร์เจเปโตวิชได้ออกแรงเซฟหลายจังหวะนะครับผมนะแต่ว่าอันตรายไม่ได้แบบว่า ได้ลุ้นหวาดเสียวใกล้เคียงขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่า ก็กดดันเชลซีนะครับผมส่วนเชลซีเนี่ย จังหวะที่ ไอ้นี่สุดเลยก็คือจังหวะหลุดเดี่ยวของนิโคลัสแจ็กสันที่ คอนเนอร์กาลาเกอร์จ่ายไปนะคือแบบดักบอลได้กลางสนามมั้งแล้วก็ พาบอลขึ้นมาแล้วก็ กาลาเกอร์จ่ายทะลุสวยนะลูกนี้จ่ายดีนะครับผมแล้วก็ให้แจ็คสันแล้วก็ ยิงแบบงัดงัดบอลข้ามตัวเออแต่ว่าหลุดเสาไกลไปเล็งเสาไกลไงแต่ว่ามันก็หลุดไป นะครับผมแล้วก็มันมา คือกลายเป็นว่าไอ้ลูกง่ายๆหลุดเดี่ยวยิงไม่เข้าแต่กลายเป็นว่าไอ้ลูกยากๆที่เตียโก้ซิวาเปิดมาแล้วก็โดน อ่าคล้ายๆแบบนักเตะคริสตัลพาเลซอ่ะผมไม่แน่ใจว่าโดนใครนะแบบบอลฉลับมาบอลแบบเหมือนสกัดแต่ มาเข้าทางตรงนิโคลัสแจ็คสันแล้วก็แหย่เข้าไปเฉยเลยยิงดีซะอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่ากรรมการก็เช็ค วี เอ อาร์ นะเพราะก็คือเขาดูจังหวะตอนที่เตียโก้ซิวาเตะผ่านเข้าไปจังหวะออกบอลไปนะครับผมว่าแจ็คสันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าหรือเปล่าสุดท้ายก็ล้ำหน้านะครับผมนะก็ไม่ได้ประตูไปนะครับผมสำหรับแจ็คสัน นะ แล้วก็อีกลูกหนึ่งโบย่าหลุดไปไม่ล้ำหน้าด้วยนะตอนแรกเนี่ย เหมือนผู้บรรยายเขาบอกว่าเฮ้ยดูเหมือนจะล้ำหน้าหรือเปล่านะแต่กลายเป็นว่าพอดูภาพช้า โบย่าไม่ล้ำเลยครับวิ่งทะลุลายขึ้นมาเลยแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแต่เข้าข้างตาข่าย นะครับผมจนมาถึงนาทีแปดสิบเก้านะครับผมคือบันดูเอเก้กับโบย่าลงมานาทีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมนะประมาณนั้น คือเป็นจังหวะที่คือทั้งคู่เนี่ยที่ลงมาตอนเป็นจังหวะพอดีที่ มูดิกโดนเตะเออโดนสกัด นะครับผมน่าจะเป็น พวกนาธานิลคายหรืออะไรสักคนเนี่ยคือสกัดนะครับผมแล้วก็ตัว ออกไปให้ข้างสนามเลยออกนอกสนามไปเลยนะครับผมไปอยู่ตรงป้ายโฆษณานะครับสำหรับมูดิกแต่กลายเป็นว่าไม่ได้ฟาวอะไร เกมก็ดำเนินต่อไปจนบอลตายนะครับคือ น่าจะออกข้างมั้งเออนั่นแหละเชลซีสกัดออกข้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนตัวจังหวะนั้นแหละนะครับผมมูดิก ออกกับเอ็นกุนคูนะแล้วส่งโบย่ากับมาดูเอเก้ลงมานะครับผมนั่นแหละเป็นนาทีที่ กลายเป็นว่าเสียงของแฟนเชลซีดังขึ้นมาเออจังหวะลูกการเล่นของมามาดูเอเก้นะครับผมคือ ลูกมีลูกชุลมุนแล้วก็อ่า ลากตะลุยของมาดูเอเก้นั่นแหละเออแล้วก็ เหมือนเกมลูกเชลซีก็อาจก็แบบเหมือนตั้งเกมขึ้นมาแล้วสร้างอันตรายได้ระยะหนึ่งเออประมาณนั้นจนนั่นแหละครับ จนมาได้จุดโทษนะครับผมนาทีแปดสิบเก้า เป็นจังหวะเตะมุมนะครับผมแล้วก็ คล้ายๆสกัดนะครับผมแล้วก็ มาดูเอเก้ถึงบอลก่อนนะครับผมล็อก ใช้บอล ล็อกเข้าซ้ายนะครับกำลังจะแบบจะจะน่าจะจะจังหวะยิงเพราะว่ามันมีพื้นที่ล็อกมาเข้าซ้ายแต่ว่า ทางเอเซ่ ไปแบบขานะครับผมปะทะกันนะครับผมก็ มาดูเอเก้ล้มไปแต่มันไม่ได้ล้มแบบพยายามจะล้มเอาฟาวนะแต่ก็ลุกก็คือล้มไปมันเสียหลักไปแล้วนะครับผมเพราะว่า ขาสองทั้งสองคนปะทะกันนะครับผมจะอธิบายยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะก็ไปดูในไฮไลท์แล้วกันนะครับคือแบบ คือ เอ่อเอเซ่มันเอาขาไปแหย่เออไปขาไปแล้วก็ ไปโดนขามาดูเอเก้แล้วก็มาดูเอเก้เสียหลักล้มลงไปนะครับผมแล้วก็ บอลก็โดนเคลียร์ออกมานะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอบอลตายนะครับผมก็ กรรมการก็เช็ค วี อาร์ แล้วก็ห้อง วี อาร์ เนี่ยเขาแจ้งกรรมการผู้ที่สนามนะครับกรรมการที่หนึ่งนะครับผมที่ อยู่ในสนามเนี่ยก็ ให้ไปดูจอนะครับผมคือแบบประมาณว่าแบบ ส่งสัญญาณแล้วให้ไปดูจอดีกว่าประมาณนี้นะครับให้ ผู้ตัดสินในสนามไปดูนะครับผมจน ภาพช้าเนี่ยชัดเจนนะครับผมพอเวลารัน ย้อนไปย้อนมาอะไรอย่างเงี้ยครับชัด คือเขาค้างไว้ตรงที่ขาทั้งสองคนปะทะกันข้างขวาของ อ่าทั้งคู่นะครับผมนะเออปะทะกันนะครับผมแล้วก็มาเดเก้ล้มไปนั่นแหละ นะครับผมก็กรรมการเป่าจุดโทษนะครับแล้วในสนามตอนนั้นเนี่ยคนยิงจุดโทษก็ไม่อยู่กันด้วยไงนะครับผมทั้งพวกมูเอ่อทาง โคพาวเมอร์ใช่ไหมเอนโซก็ไม่อยู่ใช่ไหม คือ อาจจะให้คนอื่นยิงก็ได้นะแต่ว่า คือมาดูเก้ขอสังหารเองเลยนะครับผมก็ คือแบบเพื่อนก็ให้อ่ะให้มาดูเก้ คือเรียกฟาวล์ได้ได้นี่ใช่ไหมแล้วก็ให้รับหน้าที่สังหารไปก็ ยิงลูกนี้เข้าตรงมุมที่ตัวเองยิงประจำเลยครับทางซ้ายมือ แต่ว่าคือเป็นการยึกหนึ่งจังหวะแล้วก็หลอกผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงเข้าไป นะครับผมสองประตูต่อหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะ สองหนึ่ง ไปนานแล้วแจ็คทั้งแจ็คสันทั้งโบย่าที่หลุดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไม่ได้นะครับผมก็ยังเหมือนเดิมครับทั้งแจ็คสันทั้งโบย่านะครับผมที่อาจจะยังฝากความหวังไม่ค่อยได้นะครับผมลงมาก็จับบอลลั่นๆทางแจ็คสัน นะครับคือไอ้ลูกครึ่งแรกเนี่ยที่โอกาสลุ้นของเอ็นคุนคูมีนะพูดผมรวมพูดจังหวะนั้นไปก็คือ เอ่อจังหวะที่แจ็คสันจ่ายให้อ่ะที่แบบ แย่งบอลมาได้แล้วก็ลากไปแล้วก็จ่ายให้เอ็นคุนคูแล้วก็ เหมือนจะโดนขัดขานิดนึงอ่ะ นะครับผมไม่แน่แบบมันโดนหรือเปล่าหรือเสียเสียหลักด้วยนะครับผมทางเอ็นคุนคูแบบมีเสียหลักด้วยแล้วก็แบบยิง ยิงไม่ได้มั้งนะลูกแป๊กๆหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมยิงแบบ เอ่อไม่ดีอ่ะเออแบบยิงไม่โดนหรือยังไงไม่รู้นะครับผมแล้วก็เป็นจังหวะที่แบบใกล้เคียงของเอ็นคูที่แบบได้จะได้ง้างยิงอ่ะนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้นะครับผมลูกนั้นในครึ่งแรกนะ ส่วนครึ่งหลังอย่างที่บอกครับก็ยิงเข้าไปครับ นำ สองหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ ทดเวลาเนี่ยรู้สึกจะ แปดนาทีเลยมั้ง เจ็ดถึงแปด นาทีผมจำไม่ได้นะประมาณเนี้ยนะครับผม นะก็ เชลซีก็ เอาอยู่นะครับผมก็คือแบบ แปดนาทีประมาณนี้ครับ เจ็ดแปด นาที นะครับผมแล้วก็ จบเกมไปครับเชลซีก็ชนะไป สองหนึ่ง นะคือในช่วง ทดเวลาเนี่ยก็เชลซีก็พยายาม เคลียร์บอลไปข้างหน้านะผมมีส่ง ทางอัลฟี่กิลคิสลงมาด้วยนะแทนบาเดชิลนะครับก็ ก็ประมาณว่า ปะทะกันเต็มที่เลยนะมี มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมชอบเด็กคนนี้นะที่แบบวิ่งไปคือบอลบอลมันมาแล้วคือวิ่งสู้เลยอ่ะวิ่งแล้วก็ปะทะปั๊มบอลอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นกัปตันทีมชุด สำรองเรานะครับผมสำหรับอัลฟี่กิลคิสนะครับผมแล้วก็ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับให้กับเชลซีนะครับผมในเกมนี้นะครับผมก็ จบเกมไปครับเชลซีก็เอาชนะไป สองหนึ่ง แบบคือจับนะครับผม น่าจะได้ตั้งตั้งนานด้วยซ้ำนะแต่ว่าก็ สุดท้ายก็ทำได้แล้วกันก็แบบเกมมันดูน่าเบื่อนิดๆหน่อยๆดีแล้วถ้าใครไปทำงานเช้าหรือ ตื่นดูไม่ไหวก็ไปดูฟูลแมตช์ย้อนหลังแล้วกันนะผมก็เดี๋ยวมันง่วงนอนเกินไปนะผมเพราะว่าก็ตามก็มีจังหวะแบบลุ้นบ้างแหละแต่แบบทีนี้แบบคือทั้งสองทีมเล่นกันเหนื่อยๆกันนะด้วยกลางสัปดาห์แล้วก็เป็น Boxing Day ด้วยแบบเล่นกันช้าๆจังหวะเอื่อยเฉื่อยแล้วเชลซีก็ ได้บอลปุ๊บก็ยืนกันต่อบอลใกล้ๆกันอะไรเงี้ยบางทีก็แบบเปิดบอลไปข้างหน้าบ้างเก็บบอลก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะผมวนกันอยู่อย่างเงี้ย นะผมจ่ายกันไปจ่ายกันมาไม่ค่อยเร่ง tempo ของจังหวะของเกมเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะผมก็ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับในตลอด เก้าสิบ นาทีระหว่างคู่นี้ครับเชลซีที่เอาชนะคริสตัล พาเลซไป สองหนึ่ง นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับโดยรวมนะครับผมใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ไปดูใน full match นะครับผมนะก็ผมพูดให้เข้าใจโดยรวมแล้วกันนะครับผม ไปดูรายชื่อครับที่ส่งมาออกสตาร์ทมานะครับในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก็มีเปโตรวิชนะเป็นผู้รักษาประตูแบ็กโฟก็โควิลบาเดชิลดีซาซี่กุสโตนะครับ คือวันนี้กุสโตผม ผมว่าวันนี้เล่นโดดเด่นมากเลยนะนะครับผมเออประมาณนี้นะครับ ตรงกลางครับไกเซโดกาลาเกอร์นะครับมูดิกเอ็นคุนคูเอียนมาเซน แล้วก็หน้าเป้าเป็นแจ็คสันนะครับผมสำรองก็ ใช้เต็มโควต้านะครับผมก็เปลี่ยนในครึ่งหลังหมดเลยนะครับเชลซีก็ ทาง เอ่อเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ก็เอาเตียโกซิวานะครับแทนรีไวโควิลนะครับผมแล้วก็ลาเวียแทนเอียนแมเซนนะครับก็ได้เห็นแล้วนะลาเวียลงเล่นนะครับก็มีจังหวะที่แบบก็จ่ายลูกได้เสียก็โอเคก็มีนะครับแต่ว่า ต้องปรับจังหวะกันอีกพอสมควรนะสำหรับลาเวียนะผมแล้วก็มาดูเอเคแทนมูดิกแล้วก็โบย่าแทนอินคุนคูแล้วก็คนสุดท้ายนะครับอัลฟี่กิลคริสนะครับผมผมก็ทำไว้ใน อ่า Academy of Blue นะก็ฝากไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมก็เคยทำไว้สำหรับอัลฟี่กิลคริสแล้วก็ลงมาแทนเบอร์โนบาเดชิลนะครับผมนะในช่วงท้ายเกมเลยนะครับที่เชลซียิงนำไปแล้วอ่ะยิงยิงจุดโทษเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับผมประมาณนี้สำหรับรายชื่อแล้วก็ตัวสำรองที่ลงมาเล่นในเกมนี้นะครับ สถิติครับตกใจมากเลยนะสถิตินะครับเกมนี้ก็โอกาสยิงคริสตัล พาเลซเยอะกว่านะครับแต่ว่าก็ ก็คือยิงยิงบ้างตรงบ้างอะไรบ้างติดเซฟเปโตรวิชบ้างโดยเฉพาะในครึ่งหลังนะในครึ่งหลังนี่แหละที่ จะค่อนข้างเยอะนิดนึงอ่ะลุ้นประตูนะส่วนเชลซีก็ครองบอลไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ โอกาสยิงทั้งหมดเก้าครั้งเข้ากรอบสี่นะครับผมไม่ถึงครึ่งนะแต่ก็อ่ะอารมณ์อร่วยไปประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สัมผัสบอลไปแปดร้อยสามสิบสองครั้งผ่านบอลไปหกร้อยสามสิบเอ็ดครั้งนะครับ เคลียร์บอลไปยี่สิบเอ็ดครั้งนะแท็กเกิลยี่สิบเอ็ดครั้งนะเตะมุมไปสี่ครั้ง ล้ำหน้าไปสาม สามใบเหลืองนะครับ บวกหนึ่งด้วยนะด้วยซ้ำนะสามบวกหนึ่งเพราะว่าพอสโดนช่วงท้ายเกม แล้วก็กาลาเกอร์ก็โดนด้วยนะครับผมติดๆกันเลยนะผมในช่วงผมไม่รู้ว่ามันโดนอะไรกันเพราะว่าผมก็ ดูอย่างอื่นไปแบบก็ดูสกอร์แมนซิตี้ด้วยอะไรเงี้ยนะก็แบบดูสกอร์คู่อื่นแล้วก็ดูทวิตตรงทวิตเตอร์ถ่ายไปนะครับผมแล้วก็ มาเห็นก็เอ้ยเอ้าไปโดนอะไรกันก็ไม่รู้นะครับผมนะก็กาลาเกอร์กับพอชโดนทั้งคู่ไปนะครับผมส่วน สองคนที่โดนเพิ่มเติมก็คือทางไกเซโดนะครับผมก็ เป็นจังหวะน่าจะตัดเกมนะครับผมแล้วก็มาดูเอเก้นะครับโดนใบเหลืองไป นะครับผมก็เป็นจังหวะที่เขาจะทุ่มบอลแต่ทีนี้ไปเตะบอลทิ้งนะครับผมก็ คือไม่รู้ว่าทีมสตาฟกับตัวโปเชติโน่เนี่ยบอกนักเตะกันบ้างหรือเปล่าว่าให้ใจเย็นๆไม่ให้เสียใบเหลืองอะไรแบบนี้เพราะว่าโดนใบเหลืองไปเนี่ยหลายสิบใบแล้วนะตั้งแต่เล่นมานะผมในฤดูกาลเนี่ย เป็นห้าสิบกว่าใบนะผมจำไม่จำไม่ได้แล้วว่าตัวเลขเป๊ะๆเท่าไหร่นะครับแต่ห้าสิบกว่าๆโดนไปแล้วอ่ะนะผมทำให้นักเตะเราแบบติดโทษแบนกันจ้าละวันเลยนะผมแบบใบเหลืองสะสมครบห้าใบอะไรประมาณนี้นะครับผมก็โดนไปห้าสิบกว่าใบแล้วอ่ะห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าประมาณนี้นะครับผมสำหรับเชลซี ก็ไม่รู้ว่ามัน ไม่บอกกันหรือไงก็ไม่รู้นะครับผมไปเสียใบเหลืองอย่างเงี้ยนะครับผมมันไม่คุ้มเลยอ่ะมันไม่ มันไม่มีความเป็น ความนิ่งเลยอ่ะความเก๋าเกมซะเลยนะผมนะก็ น่าตำหนิจริงๆนะผมมันแบบมันส่งผลกระทบไง ระยะยาวอ่ะ นะครับผมระยะสั้นมันยังไม่มีปัญหาหรอกแต่ระยะยาวอ่ะ มันส่งผลกระทบกับทีมอย่างเกมนี้ดีนะที่เอาตัวรอดไปเกมหน้าเนี่ยบุกไปเยือนลูตันเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะแล้วก็เตะวันเสาร์ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะวันเสาร์รู้สึกจะวันเสาร์อ่ะนะครับผม อ่าประมาณเนี้ยนะครับผมวันเสาร์ รู้สึกจะเตะคู่เร็วสุดเลยหรือเปล่าไม่รู้นั่นไงเห็นไหมเตะคู่เร็วสุดเลยนะครับทุ่มครึ่ง นะครับผมนะเตะกับเชลซีจะบุกไปเยือนลูตันนะเตะทุ่มครึ่งเลยนะครับผมนะก็โอ้โห คือแบบ คือไม่อยากให้เชลซีมันโดนใบเหลืองอะไรแบบนี้จริงๆนะครับผมผมอยากจะให้ปรับจริงๆอ่ะ นะผมไปปรับกันเถอะไปคุยกันหน่อยนะครับผมนะ นะผมก็ประมาณนี้สำหรับรูปเกมโดยรวมทั้งหมดนะครับทั้งหมู่ทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับผมยังไงตกหล่นยังไงก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยละกันนะสำหรับในนี้ในช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้ก็ใกล้จะถึงห้าร้อยซับแล้วนะครับก็ขอคนละไม้คนละมือด้วยละกันนะครับขอให้ถึงห้าร้อยเร็วๆแล้วก็ หนึ่งพัน เร็วๆนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับในวันนี้นะครับผมในช่วง AfterTheMatch ยังไง ก็ขอตัวไปก่อนสำหรับช่วง AfterTheMatch เกมพรีเมียร์ลีก ที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะคริสตัล พาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็ทิ้งท้ายนะถ้าโดยส่วนตัวนะครับทิ้งท้ายเลยตรงนี้สุดท้ายจริงๆครับก็คือ ถ้าจะให้ ตัดเกรดอะ เพราะว่ามาโลกุสโตน่าจะโอเคที่สุดแล้วโดดเด่นนะโดดเด่นโดดเด่นที่สุดแล้วกันขนาดโยกไปเล่น แบ็กซ้ายนะครับผมเพราะว่าต้องเอาดีซาซี่มายืนตรงแบ็กขวาแล้วก็เตียโก้ซิวากับบาเดชิลแล้วก็ยืนตอนนั้นนะก่อนที่เป็นอัลเฟ่คิวคิสลงมาก็คือกุสโตไปเล่นทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเลยนะวันนี้นะก็ทำได้ดีทั้งสองฝั่งด้วยซ้ำนะนะผมสำหรับมาโลกุสโตนะก็ น่าจะเป็น Man of the Match ไปแบบคือโดดเด่นที่สุดนะครับในวันนี้แล้วก็มาดูเอเก้เป็นฮีโร่แล้วกันเป็น super sub แล้วกันในเกมนี้เรียกทั้งจุดโทษแล้วก็ยิงจุดโทษเองนะครับผมว่าโอเคประมาณนี้สำหรับช่วง AfterTheMatch เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีครับเปิดบ้านเอาชนะคริสตัล พาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ